อะไรนะนี่พวกนายยังไม่เป็นสมาชิกช่อง P TRick กันหรอกเหรอ เพราะว่าถ้าคุณสมัครสมาชิกช่อง P TRick ตอนนี้เนี่ย คุณก็จะไม่จำเป็นต้องมาเกาะรู้อะไรแบบนี้ยังไงล่ะ ส่วนสิทธิพิเศษสำหรับการมาเป็นสมาชิกช่อง P TRick นั่นน่ะเหรอ โอ้ไม่นะนั่นคลิปไปนะนี่นะ ถ้าออกฉายตามปกติแล้วก็ติดเหลืองแน่ๆเลย เพราะฉะนั้น โอ้แหมแหมแหมเสียใจด้วยนะ เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะเออ ส่วนเรื่องระดับของสมาชิกนั้นล่ะก็ ระดับผู้ชมในงานราคา 20 บาท สิ่งที่จะได้รับก็คือสติกเกอร์อีโมจิฉบับ P TRick กับคลิปบางคลิปที่อัพเป็นสาธารณะแล้วแต่ดันติดเหลืองในภายหลัง ระดับที่นั่งแถวหน้าราคา 50 บาท และสิ่งที่จะได้รับชมนั่นก็คือคลิปที่ผมมั่นใจแน่นอนว่ามันจะต้องติดเหลืองแน่ๆ และสุดท้ายที่นั่ง VIP ราคา 100 บาท ในสิทธิ์นี้จะได้รับชมคลิปที่มีความยาวเป็นพิเศษ อารมณ์ประมาณมหากาพย์หรืออะไรประมาณนี้ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ระดับปริมาณคลิปก็อาจจะมีน้อยอยู่ แต่ในอนาคตก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแหละนะ ส่วนในสิทธิพิเศษของสมาชิกแต่ละระดับนั้นก็คือ ถ้ามีคลิปใหม่ออกมาก็จะได้รู้ไล่เรียงตามระดับลงไป และแน่นอนว่าเก้าอี้ของคุณก็จะพัฒนาตามระยะเวลาในการเป็นสมาชิก เอ้าจะมัวรอช้าอยู่ไรสมัครกันได้เลยครับทุกคน และถ้าไงก็ขอขอบคุณเหล่าอวตารจาก FC ทุกคนนะครับ ที่ส่งมาร่วมสนุกในการประกอบคลิปคลิปนี้ และแน่นอนว่าระดับของสมาชิกก็อาจจะมีผลกับกิจกรรมบางกิจกรรมด้วยนะเออ